ทางบขส.เนี่ยเขาก็ชี้แจงแล้วนะครับว่าเขาอะ แบบ จุดที่เสียที่อะไรอย่างบันไดเลื่อนอะไม่ซ่อมเพราะว่าหาอะไรมาเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ขาดทุนงบประมาณมีอะไรอย่างงี้ก็ไม่พอส่วนจุดให้นมบุตรหรืออะไรต่างๆก็มันเปลี่ยวลับอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากจะใช้ก็ไปเรียกเจ้าหน้าที่มาเปิด เธอฉันถามจริงนะ ใครจะเดินไปเรียกวะ นึกออกปะ ใครจะเดินไปเรียกเจ้าหน้าที่ ส่วนตัวผงตัวผีไม่มีนะไม่มีก็คือเป็นราคาปกติ วินผีวินอะไรเรียกรถเถื่อนอะไร แต่รถเถื่อนมันมีนะ รถที่แบบว่าเรียกรับอะไรอย่างเงี้ย ฟงไฟเดินหลงเดินอะไรก็คงไปกลับไปคำถามไปคำตอบเดิมอะเนาะว่าเขาก็คงขาดทุนไม่มีตังค์ทำ ประมาณนั้นแหละง่ายๆเลยก็คือขาดทุนไม่มีเงินทำ แต่ คือมันพอมันเป็นบริการสาธารณะที่บริการให้พี่น้องประชาชนน่ะ รัฐอะสามารถเข้าไปบริหารจัดการ ได้นะ คือบางอย่างอะรัฐสามารถทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ด้านกำไรอะพอนึกออกปะ สมมุติว่าถ้าตรงนี้มันเสียอย่างเงี้ย ก็ซ่อมแซมไปหรือเธอสัมปทานสื่อไหมหาเงินเพิ่มไหม สัมปทานสื่อไป เช่นเธอสามารถแรปข้างๆบันไดเลื่อนได้หมดทุกจุดเลยนะแต่เธอมาลงทุนนะบขส.ไม่ต้องลงทุนอย่างเงี้ยเธอนึกออกไหมเธอต้อง thinking หน่อย thinking คือสมมุติว่าอ่ะเธอดูแลเธอเอาทำประกันนะไม่ใช่เคยใครขึ้นแล้วผลุดลงไปไม่มีใครรับผิดชอบอีคนสัมปทานโฆษณาอ่ะเธอสัมปทานโฆษณายาวไปเลยแต่เธอต้อง maintenance แล้วก็ดูแลณจุดนี้ไป จุดไหนมันซ่อมใช่ไหมอ่ะสมมติไฟเสียอ่ะเธอมาติดจอ LED ไหมเธอมาติดป้ายโฆษณาไหมเธอมาติดสื่อไหมอ่ะแล้วเธอก็แลกกันไปกับการบูรณะปฏิสังขรณ์จุดต่างๆ หรือจุดให้นมบุตรอ่ะเธอมาแรปไหมเธอมาแรปทำให้มันเรียบร้อยไหมแอนมงแอมมัมนม S26 Pro S Go อะไรอ่ะมีจ้างเงินพรีเซนเตอร์ได้เอาเธอมาทำห้องนี้ไหมคนก็ใช้งานเยอะอยู่อย่างเงี้ยโธ่ฉันว่าเขาน่าจะคิดได้นะขนาดฉันยังคิดได้เลยทำไมเขาน่าจะคิดได้อยู่นะ หรือยังไง แล้วก็เนี่ยภาพที่โชว์อยู่เนี่ย ล่าท้าผีได้สมมุติว่าถ้าเราจะปล่อยให้มันอึมๆคึมๆไปเลยแล้วก็ทำเหมือนเมืองนอกไงเธอนึกออกไหมที่เขาจะเหมือนเรือผีอ่ะเขาไม่เอาใครมาไล่ผีนะเดี๋ยวไม่มีจุดขาย นึกออกไหมจะได้มีเรื่องเล่าแล้วก็เปิดให้เป็นล่าท้าผีไปเลยถ้าจะไม่ติดไฟนึกออกปะ